ยกสองนี่เตะขาใช่ไหมเตะขาแล้วเป็นไงดูแล้วเขาอ่อนระโหดด้วยแรงยังไงบ้างคู่ชก
ก็เขามาดี
อดีตเห็นหมดยกสี่เขามีอาชีพ1 ล้านบาทรู้ป่ะ
ดูครับ
รู้ว่าเขามีอาชีพ1 ล้านบาทแต่เราก็ชนะขาดแล้วยกสี่ น้ำหนักที่ดีที่สุดเท่าไหร่
125ครับ
125แล้ววันนี้เป็นไงฟอร์มของเรา
วันนี้ก็มาดีครับไม่หมดครับ
มาดี ชนะไปกี่ไฟล์ละ
ชนะมา4ต่อ2ไฟล์แล้วครับ
ได้ต่อยที่นี่ทีนะ ไฟล์ก่อนต่อยที่ไหน
ไฟต่อยก็ล่ามเนินเนี่ยครับ
ล่างเลยใช่ไหม เป็นไงวันนี้อยากเจอใครบ้าง125
125ก็ได้หมดเลยครับ
ได้หมดนะแล้วเมื่อกี้ขึ้นไปหาคุณสมัยมาเขาว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าโชคดีครับ
โชคดีนะ มีอะไรต้องแก้ไขไหมของเรา
ก็มีครับ
มีอะไรบ้าง
มีลูกแข็งแรงครับ
ลูกแข็งแรงเรานี่มีเตะขามาเสริมนะ อยากจะฝากอะไรอยากขอบคุณใครไหม
ก็ขอบคุณแฟนมวยขอบคุณพ่อแม่ที่มาเชียร์ครับ
วันนี้อาชีพได้เลย
ได้40,000ครับ
40,000ได้40,000 บาทนะครับทางด้านของ สราวุธ ยินดีด้วยน้องนะพักก่อนครับยินดีครับ